Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
สวัสดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้เอเดลหิว อยากกินอันกระเพาะวัวเนาะ จิ้มแจ่วค่ะพี่น้องคะ อยากกิน บ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วก็เลยอยากกินน้ำลายไหลค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดแจ่วข้าวคั่วนี่นะเนาะ จิ้มกิน แจ่วข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว ใส่บักนาวเนาะพี่น้อง ว่านำบ่ เห็นบ่ค่ะ นี่ผักบ่หลายเนาะ เพราะว่าสิกิน เว้าแล้วน้ำลายไหล มาเด้อพี่น้องค่ะ มากินกระเพาะ อากาศฮ้อนๆ แต่ว่ามันมืด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแม่ มันเอาฝนแม่พี่น้อง ฮ้อนฮ้อน ฝนก็มีปรองปองแปง บ่แฮงดอกค่ะ แต่ว่าออกไปหาอยู่หากินข้างนอกบ่ได้ มื้อนี้เอเดลก็เลยหาอยู่หากินอยู่บ้านเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วเนาะ ตอนนั้นเฮ็ดแคบ ก็เลยนึกอยากอีกมื้อนี้ ต้มพอให้มันยำได้เนาะพี่น้องค่ะ มากินนำเอเดลเด้อค่ะ อันนี้ก็เขาใส่นำบ่นี่ อันผักชีจีนนี่เนาะ เนาะ อ้าว ให้มันไป ใส่ลงไปมันหอมเนาะ บ่มีหยังหลายนะคะ ค่ะพี่น้องค่ะ เอเดลสินั่งขัดสมาธิ พาพี่น้องกินกระเพาะวัวต้ม อยากเฮ็ดยำกินอยู่ แต่ว่าเฮ็ดยำมันก็ใช้เวลาโดนเนาะ อันนี้ละต้ม ต้มแล้วก็เฮ็ดแจ่วจิ้มโลดเนาะพี่น้อง ว่านำบ่ เด้อค่ะ ช้อนเอาไว้พี่น้อง อันนี้ผักดอง ผักดองสูตรง่ายๆ สูตรมั่วค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเอเดล ครึ่ง ผักดอง เฮ็ดแบบครึ่งบ้านเฮากับครึ่งอันญี่ปุ่นเกาหลีหยังก็ว่าไปเนาะ คล้ายๆ กิมชีนะ แต่ว่าสูตรมั่วเอเดลเนาะ เพราะว่าเอเดลเคยกิน เฮ็ดแบบกินแบบนี้ล่ะ เอาแบบว่าถนัดเนาะ น้ำลายไหลพี่น้องคะ มา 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 คั้นแล้ว ปรุงเสร็จแล้ว เอเดลใส่ตู้เย็นไว้เนาะ มันสิได้บ่เปรี้ยวหลายเนาะ เก็บไว้กินโดน มาซิมอันนี้พี่น้องคะ <coughs> คำแรก <coughs> มีคนอยากกินนำแท้ๆ ว่านำบ่ <coughs> สำลัก <coughs> สำลักน้ำจิ้มพี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆ สำลักน้ำจิ้มพี่น้องคะ ผักกาดกรอบ ผักกาด ทางนี้เขาสิเอิ้นหัวใจผักกาดเนาะ หัวใจผักกาด หัวใจ เพราะมันคือรูปคือหัวใจเนาะพี่น้องคะ เห็นบ่ หัวใจ หัวใจไก่บ่ <laughs> เอา เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ ชื่อมัน ชื่ออยู่นี่แหม อิหยังกันล่ะ ยาตาสลัด ว่าไปเนาะพี่น้อง จั่งใดนี่ โอ้ แซ่บ ใส่มือดีบ่นี่ให้พี่น้องคะ แต่ว่าตะเกียบมาอยู่กับตะเกียบนี่นะเนาะพี่น้องเนาะ จะสำลักอีกบ่รอบนี่ คำที่สองของเรา มันสิสำลักอีกบ่ น่าสิห่อโลดเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มืดบ่พี่น้อง เพราะว่า หลอดไฟ เอ๊ะ เดี๋ยวแฟนเอาไปเก็บไว้ห้องเก็บของพี่น้อง แต่นี่น้ำเด่นพี่น้อง แต่ว่า เดี๋ยวสิฮะ ว่างมาใช้ดี ปักเอาบ่ ปักใส่เสียนี่เนาะ เอา ลางเทื่อก็เป็นหนังใหม่เด้อพี่น้อง เฮ็ดผิดเนาะ เฮ็ดแล้วเคยเฮ็ดมาแล้วเนาะ แต่ว่าแซ่บหลายพี่น้องค่ะ โต๊ะมันสูงไปบ่ อ่ะ ข้ามมันเถอะพี่น้อง บ่อยากลงทุน นี่ล่ะ อีกจักหน่อยก็ได้กลับไปอยู่เมืองไทยแล้วเนาะ ไม่กินฮอด Denmark แล้วอยู่เมืองไทยเนาะ หวานบ่พี่น้อง ไปพี่น้อง ผักนี่กรอบ ข้างล่างดีๆ ห่อดีปะ ลองห่อเบิ่งดู นี่คำใหญ่เลยเนาะ แซ่บอีหลีเด้อ บักพริกนี่ บักพริกแถวนี่ เผ็ดเด้อพี่น้อง ตั้งหน่วยเหรอวะ สิออกเผ็ดๆ หน่อยๆ ตั้งหน่อยแหละ เดี๋ยวหั่น ซื้อมาเป็นดุนใหญ่ๆ แล้วหั่น หั่น หั่น แล้วก็เฮ็ดแคป แคปไปกินเสร็จ แล้วก็ที่เหลือนี่ก็แบ่งอันตีฟรีซไว้คือเก่าเนาะ แล้วค่อยออกมาต้ม น้อง น้องมา เด็ดกินได้เลย มีกระถางหนึ่ง อัน อยู่ทางฝั่งทางพุ้นเนาะ แต่ว่ามันบ่แม่นแนวกินกับนี่หรอก ใส่ปลูกไว้ใส่แกงเห็ดพี่น้อง หน้าเห็ดมากก็ที่ได้มีผักอีตูใส่แกงเห็ดเนาะอยู่ทั้งพุ่นกระถางบักใหญ่หนึ่ง มันยาวหลายจนได้ตัดอันใส่ถุงฟิตไว้พี่น้อง คันมีเขาเอิ้นอิหยัง ใบชะพูเนาะห่อแบบห่อเมี่ยงเนาะห่อเมี่ยงนี่ก็สิแซ่บกันเลยเนาะ กินไปทั่ว แต่ว่ามันแซ่บเวอร์พี่น้องคะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องคะ มื้อนี้อยู่บ้าน ไปไสบ่ได้ดอกฝนตกแฟนว่าฝนสิมาแฮงเด้อซั่นว่าเธอห้ามออกข้างนอกนะเปียกเด้อซั่น โอ้ถึงบ่ห้ามก็บ่ออกไปดอก เห็นบรรยากาศแล้วมันมืดอึมครึมอึมครึมจังได๋ก็โดนแท้ เนาะพี่น้องว่านำบ่ไอ้เดี่ยวก็เลย อยากกินอันนี้ก็พอดีเลยก็ มาเฮ็ดสู่พี่น้องกินจังให้น้ำลายไหลเล่นนำจักหน่อยเนาะ มื้อนั้นเฮ็ดคลิปช็อตกิน กิน ดูดอีกระปูซื่อๆนะ กินเหลียงเฉยไหม ดาราตรงซื้อดาราสีเหลืองเออเนาะ ก็เลยก่อนไปก็เลยไปแก้ไข มันบ่ดีหม่องใด ไปเบิ่งก็บ่มีหยังนี่นะ บ่มีหยังผิดกฎแต่ว่า เวลาเฮากิน เสียงมันสิ คือจั่งซี้ก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องเพราะว่าเอ๊ะเดี๋ยวก็ เฮ็ด ตามภาษา บ้านๆเนาะชีวิตบ้านๆเขาก็กินแบบง่ายๆ กินแบบ หยัง แซ่บ มันแซ่บมันเผ็ดมันก็มีเสียง เนาะ ปานบ่พี่น้อง มันก็มีเสียงซีดนำ คอมพิวเตอร์มันก็สิคิดว่าอันซีดแนวอื่นเนาะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เริ่มเบื่อเริ่มขี้คร้านแล้วพี่น้อง แต่ว่าเอาม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ตามเถาะ แต่ว่าได้เฮ็ดแล้วก็เทิงม่วนเทิงอยากมี FC ติดตามนำ มีรายได้นำเนาะ เฮาสิได้เก็บไว้ไปทำบุญทำทานว่านำบ่พี่น้อง ความหวังเนาะ ความหวังความตั้งใจ แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันได้หลายเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าใดเนาะ FC ก็ยังบ่ไปไสมาไหนอยู่ ก็ได้คลานไปคือเก่าคือเก่าล่ะพี่น้อง กินไปก็เมาท์มอยพี่น้องฟังเนาะ บ่มีคนมาแนะนำแหน่ เฮ็ดแบบนี้เด้อ มันก็สิดี ยายเอ้ย ผู้ลางคนก็ว่าเฮ็ดสั้นๆเนาะ ก็ไปเบิ่งคลิปผู้อื่นเขาก็มีแต่ครึ่งชั่วโมงเนาะ เกือบครึ่งชั่วโมงเนาะ แซ่บ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะพี่น้อง นี่คือกระเพาะวัวต้ม นุ่มแล้วเฮาก็เอามาซอยจุจิ้มเนาะ ซอยจุจิ้มจุจิ้มจุ แซ่บค่ะ เอาผักดอง ผักกาดดอง แซ่บหลายพี่น้อง ให้ใกล้ๆ แซ่บอีหลีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บนำเอสแอล คำใหญ่ๆ น้ำพริก แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายจนหยุดบ่ได้พี่น้อง หันมุมกล้องไปมุมกล้องมาเพราะว่าอากาศมันมืด อันมัน เห็นภาพบ่คมชัดเนาะพี่น้องว่านำบ่ ทำไมมันแซ่บอีหลี เนาะ ผักกาดหัวใจเขาเอิ้นเนาะ หัวใจผักกาด กรอบ มา ประมาณยาวพี่น้อง แต่ว่า หยุดบ่ได้พี่น้องคะ แต่ว่าสิเฮ็ดสั้นๆ มันแม่นบ่ล่ะฮึ กินจนสิเบิดจานแล้ว พยายามบ่ใช้เสียง มันยากอยู่เด้พี่น้อง เพราะมันเผ็ดเนาะ เผ็ดก็ แม่นบ่ ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง กินอยู่เป็นหมู่เอสแอลกันเด้อ สิลาพี่น้องก็มันพอกระเทินนี่นะ เนาะ เผ็ดเด้อ เผ็ดนิดหน่อย ความลำ แต่ลางอันก็เผ็ดออกหูเด้อพี่น้อง กินเบิดจานเนี่ยไปอืดอยู่ในท้องอะ บ่ต้องกินข้าว เนาะ แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง กินนำกันนะ ใส่เบิดแล้วพี่น้อง ดูเป็นโมนกัน น่าจะเผาไป <laughs> มันก็แซ่บ มันหยุดบ่ได้อะ มันกรุบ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  เนาะ กินผักสลัดแก้เผ็ดพี่น้อง ผักหัวใจ หัวใจ หัวใจสลัด หัวใจไก่ คือหัวใจไก่ล่ะพี่น้อง เนาะ มา มา มัมมัม ยัมมี่ ยัมมี่ มาช่อง SL นี่เพื่อนคน มาช่อง SL ฝรั่งหลาย เรื่องอะไร ก็เขาพาหมู่มาเนาะ มาซอย เขามาซอย SL มันบ่คือ อธิบายยังไง คนไทยนำกัน เขาบ่มาเนาะ <coughs> มาเป็นส่วนน้อย บ่ฮู้กัน เอ้ย บ่อยากจ่ม บ่อยากให้จ่มพี่น้องฟังหรอก เพราะว่า มันแซ่บหลายยำยำยำกัดเอา กัดเอา ลิ้นอยู่ของพี่น้อง <coughs> โอ้ย ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง สงสัยเดี๋ยวจะไปตัดออกมองอันมองเอเดไอเนาะ <coughs> สำลักนะมันสำลัก แต่ว่าลางเที่ยเอเดบ่ค่อยตัดดอกเพราะว่า ปล่อยไปตามธรรมชาติไม่อยากไปถ่ายคลิปข้างนอกคือกันล่ะเสียดายมันบางเที่ยหมุนกล่องเร็วแน่ก็ซ่า ซ่ามันเนาะ อันนี้ค่อยหวานเนี่ย อันนี้ก็หวาน เดี๋ยวเสียพี่น้องเบิ่งใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องพี่น้อง อยู่เป็นมวยเดียวกันกินให้เบิดซอยกันกินให้เบิด ถ้าลิ้นของมันเชื่อเนาะหยำกรุบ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  กรุบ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  กรุบก็เห็ดเผิง ใช่เบิด เหลือน้อยเดียวพี่น้องนะ เดี๋ยวถ้าจานเป่าแทบถึง ก็พักห้อง ผักดองกับมะแก้ม แก้ม แต่ว่ามันจะมีรสเผ็ดหน่อยๆเนาะ ย้ายกล่องมุมนั่นมุมนี่ย้ายไปย้ายมา มืด ไปพี่น้อง ก็เอียงเอียง ตั้งโต๊ะเอียง ง่ายง่ายง่าย ไปแล้วพี่น้อง ชิ้นหน่อยเนี่ย หมูชิ้นหน่อยต้องใส่ตอน หั่น อันนี้ห่อไปโลดเนาะพี่น้อง สลัดห้อง เบิดไป ฮะ มีอีกบ่ เดี๋ยวมีอีกตอนนึงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว โอ้ ยำไปยำลิ้นอยู่ของอย่างซะล่ะ บ่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวจานเดียว แซ่บ กินให้เบิดกัน จานเดียว เห็นไหมพี่น้อง จะหาว่าไม่บอก กินซะเกลี้ยงจานเลย เว้ย เนี่ยหมอนเลยหน่อย เดี๋ยวบ่หลายดอก เนาะ เห็นบ่ค่ะ ตอนนี้จะกราบลา เห็นบ่ เบิดแล้วเด้อพี่น้องคะ เหลือแต่น้ำจิ้มกับผักดองนี่แหละ กับผักน้อยนึงเนาะ เอ้ย เดี๋ยวกินเกลี้ยงเลยพี่น้อง ตบมือให้นี่ กราบลา FC ทุกท่าน พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ เข้ามาให้กำลังใจเอสเอล เอสเอลก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เอสเอลในเด้อ เบิ่งโฆษณาให้โดนๆ เด้อพี่น้อง ไปละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ากิจการงานเด้อค่ะ ผู้ใดเฮ็ดช่องยูทูบก็ขอให้ปัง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 เด้อพี่น้อง เอสเอลก็สิไปละ กัดลิ้นเจ็บลิ้น <laughs> ไปละค่ะ บ๊ายบาย
Deep in the
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
I know
บ๊ายบาย โอ้ย กินจนเบิดจานเลยพี่น้อง
In front of the other. So far is the echo. Where do we start?
เว้าผิดเว้า
You can learn to discover
บ่ม่วนบ่
a million stars.
ไพเราะเสนาะหูผู้ใดก็ขอโทษขออภัยไป ณ ที่นี้เด้อค่ะ บ๊ายบาย
Take my hand together.
โชว์อีกรอบ
We'll make a stand.
ภูมิใจที่กิน หมดเลยอะ
We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more.